สวัสดีค่ะนะคะ
ครบนะคะไม่เสร็จ
เออจะให้ดูนะคะ
เพราะเด็กไม่พอ
กว่าจะได้คลิปนี้นะคะ
อ๋อก็เจ็ดไม่ไม่เจ็ด
มันยากอยู่เด้ ทีนะคะ
ยังล่ะ
ก็ก็ถ่ายเจ๊ไงกว่าจะได้กว่าจะได้คลิปนี้นะมันยากเหมือนกันนะสำหรับพี่นัทเนาะนะคะก็ต้องลำบากขนาดไหนนะคะ
ถ่ายค่อยเฮ็ดยังล่ะ ใช่ อืม
มาถ่ายให้
ร้อนก็ร้อน
อ่านะคะ
อืม
นี่เลยว่าเหมือนอะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
อันไหน
ว่าพี่นัทนั่งแบบนี้เหมือนอะไรนะ
พระสังกระจาย
อ๋อ ภาษากระจาย
กับพระอะไรนะพระพิฆเนศ
ที่พระพิฆเนศ
เข้าใจเปรียบเทียบมาเจ้าเนาะโอ้ยนะคะ
ไม่ถ้าถ้าเราไอ้ต้นอันนี้มาใส่ด้านหน้าพี่นัทก็
ก็น่ารัก
อืม
จะเป็นงวงพอดีไง
แม่นบ่ล่ะเด้
<laughs> ต้นอันนี้บ่วาสนานี่บ่ไม่มาคือต้นอย่างเงี้ย
อันต้นนั้นยังก็
เออนี่แหละ
ค่อยบ่แม่นช้างเด้
ก็นะคะเหมาะเลยเนาะนะคะสำหรับโอ้ยเนาะเจ้านะคะมองนั่งได้คักเนาะ
ใส่เสื้อสีชมพูด้วยพระพิฆเนศสีชมพูนะ
อืม ว่าไป
งงเฮงได้พี่นัทเนี่ยเจ๊เจ๊ชัดๆเนี่ยเจ๊เนี่ยนะคะ
เจ๊เหลือแต่เขือ
อืม
ช่างแล้วบอก
พระสังกระจายก็
เดี๋ยว
อันพระ
เติมเงินก่อน
พระที่เพื่อนอันอันดึงดึงดูดเงิน พระพิฆเนศก็อ่ารวยทรัพย์เงิน
อืม
ค่ะนะคะเราก็
หนึ่ง
พระแห่งโชคลาภ
เซลกันดีๆหรอก
สอง สองสอง
นะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะคะ ก็เอาประมาณนี้แหละเนาะนะคะ จะให้เอาจะให้ เอฟ ซี ได้เล็งได้เห็นนะคะว่าอ่าได้เล็งเห็นว่าพี่นัท
การเป็นยูทูบเบอร์มันไม่ใช่เรื่องง่าย
อ่า แต่อีตุนลาเถียนนะคะ ดูนะคะ ก็นะคะคลิปไหนเอาลงไปก็อย่าลืมฝากชมโฆษณาด้วยนะคะ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะ แล้วก็ช่องพี่นัท นะคะ Channel ด้วยนะคะพี่ดำพี่ดำ
พี่ดำพี่ดำ
Channel ด้วยเนาะนะคะ
ช่างดำชาแนล
อ๋อช่างดำ Channel นะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ตากแดดเพิ่นก็สู้เด้เพิ่นเพิ่นดำแล้วเพิ่นบ่ย้านเพิ่นว่าสิแหละ
โอ้ยอย่าว่าอะไรเถอะ
โอ้ย
ใครบอกพี่ดำดำขาว
นะ
อ่า
ขาว
นะคะ
อันอย่าอย่าอย่าว่าแฮนดอดดอหนึ่งเด้อ
โอ้ยตอกย่ำเลือด หิบตอก
ขา วขาวพี่ดำอะขาวขาว
เอาหิบตอกตอกระย่ำเลือด
คลิปตรงอ่าพี่นัทนะคะก็
รอเหมือนสำลีเม็ดใน
เอ
ถ่ายไปบ่นไปนะคะโอ้ยนะคะสมกับคำว่าเป็นเจ๊จริงๆนะคะ
อโลไปเบิดเลย
อืม
ทุกอย่างนะคะอยู่ที่ตัวแกนี่มันสามเครื่องเลยนะคะ ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
เอานี่นี่
ควน
ของพี่เพชรของพี่เพชร
บอกหมายถึงว่าต้องธุร
เขา
ร้อย
ทั้งธุรกิจด้วยทั้งทำคลิปด้วย
บอก
สาม
ใช่
ทุกอย่างไม่ให้พลาดเลยพี่นัทนี่เป็น
อืมซัพพอร์ตอืม
เป็นเงินเป็นทองหมดนะคะ
อืม
น่าเห็นใจนะ เอฟ ซี นะคะ อย่าลืมมากดไลค์นะคะชมโฆษณาให้ดีเดย์ Channel ด้วยเด้อ
โอ้พูดไปเถอะ
อ๋อหยอกเจ้แหละหยอกผู้อื่นมันบ่ได้ได้หยอกเจ้นี่มันบ่เป็นหยังเด้นะหยอกผู้อื่นนี่ผิด
อย่าพูดละอย่าพูดหลายกดเบอร์โทรศัพท์ผิดเลย
ค่ะ
หนึ่งเส้นสองเส้น
ไปก่อน อ่านสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบนะคะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวโบย
สาม
สองเส้น
เนาะเดี๋ยวเจ๊โบยนะคะ
สามเส้น
ขอบคุณมากๆค่ะ
ร้อยสามสิบ
สามเส้น